ปีนี้นะคะฝนก็อายุใกล้จะ 37 แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองมาตลอดนะคะ แต่สิ่งที่หนีไม่พ้นนะคะ ก็คือความหย่อนคล้อยของใบหน้า ความไม่ firm แล้วก็ไม่กระชับ ฝนก็เลยเข้ามาที่ลากราซคลินิกให้คุณหมอเนี่ยช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกลับมาดูเด็กลงอีกครั้ง
คุณฝนกังวลผิวหน้าบริเวณตำแหน่งไหนบ้างนะครับ
ฝนกังวลมีความตรงช่วงตรงแก้มตรงนี้ค่ะ คุณหมอจะรู้สึกว่าเหมือนมันค่อนข้างที่จะแบบหายไป แล้วก็ตรงนี้มันเริ่มหย่อนลง แล้วก็มีร่องแก้มด้วย
คุณหมอขอประเมินนิดนึงนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
ผิวที่คล้อยนะครับเกิดจากคอลลาเจนที่เขาลดลงหรือการสร้างที่น้อยลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยตัวที่ตอบโจทย์ก็จะเป็นตัวสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับซึ่งตัวนี้ก็ฉีดทีนึงอยู่ได้ประมาณ
อืม
24-25 เดือนนะครับแล้วก็แทบจะไม่มี
อ๋อ
downtime นะครับหรือว่าไม่ต้องพักฟื้นจะมีแค่อยากใช้นวดเยอะๆในช่วง 5 วันแรกเนื้อผิวจะฟูขึ้นคุณภาพผิวดีขึ้นแล้วก็จะช่วยในเรื่องการยกกระชับด้วยนะครับ
อืม อา นวดเยอะๆอืม อืม
เราจะฉีดมาถึงกรอบหน้าแล้วก็ตรงขมับได้ด้วยครับ
อา ฝนอยากทราบว่าขมับฝนก็ดูลงไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ช่วยได้ครับ
อาโอเค โอเคค่ะ แต่ตอนแรกอะกังวลว่าแบบมันจะค่อนข้างเจ็บหรือว่าจะรู้สึกตึงหรืออะไรในนี้ ก็คือคุณหมอฉีดเข้าไปฝนแบบยังไม่รู้สึกถึงความเจ็บหรือความแน่นอะไรใด ๆ เลย คุณหมอถอนเข็มออกมาแล้วฝนยังรู้สึกว่าอ๋อคุณหมอเสร็จแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยก็คือมีความรู้สึกของเข็มค่ะ แต่ไม่เจ็บแล้วก็คุณหมอเนี่ยมือเบามากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เริ่มกังวลเรื่องผิวไม่กระชับนะคะ ฝนแนะนำโปรแกรมนี้เลยค่ะ Bio Stimulator ที่ LaGraceClinic ค่ะ โดยเฉพาะใครที่มี plan จะดูแลตัวเอง หรือมี plan ไปงานสำคัญนะคะ รับรองว่ามั่นใจขึ้นแน่นอน